วันที่ 13 พฤษภาคม คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างมหาวิทยาลัย กับบริษัทฮานแมชชีนจากประเทศเกาหลีใต้ และบริษัทไคลแอนจำกัด ซึ่งจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมความร่วมมือด้านการพัฒนาทักษะวิชาชีพเทคโนโลยีอุตสาหกรรม และการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านเครื่องจักรกลอัตโนมัติ และนวัตกรรมระบบการผลิต ณ ห้องประชุมเคิร์ชโรยเดอร์ชั้น 2 อาคาร 50 ปีเทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่น โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ประพันธ์เยาวระรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่น คุณสิริเจตสารชวัน ประธานบริษัทไคลแอนจำกัด และคุณโฮฮาน ประธานบริษัทฮานแมชชีน เป็นผู้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและคณาจารย์ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้ วันที่ 14 พฤษภาคม คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมเข้าร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างมหาวิทยาลัยกับบริษัทโคยูฮามอเตอร์จำกัด และกลุ่มบิสทูโกล ณ ห้องประชุมรวงผึ้งชั้น 4 อาคาร 19 ซึ่งเป็นความร่วมมือสำคัญที่มุ่งส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพนักศึกษาในด้านวิชาชีพ การฝึกปฏิบัติงานในสถานประกอบการจริง และการวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีด้านยานยนต์และนวัตกรรมธุรกิจร่วมกัน โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ประพันธ์เยาวระ รองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่น คุณสมใจมัสนาวผู้จัดการฝ่ายศูนย์ฝึกอบรมด้านการขายและบริการหลังการขายบริษัทโคยูฮามอเตอร์จำกัด และดรจารุวรรณภาลัย รองกรรมการผู้จัดการและผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทภูมิโมเดิร์นเฟอร์นิเจอร์จำกัด กลุ่มบิสทูโกลเป็นผู้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและคณาจารย์ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้ วันที่ 15 พฤษภาคม การประชุมภาคี 4 ฝ่ายครั้งที่ 1 ประจำปี 2568 เพื่อหารือและร่วมมือกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้สอดคล้องกับความต้องการของนักศึกษาและชุมชนท้องถิ่น โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เฉลิมพล บุญทศ รองคณบดีฝ่ายวิชาการและวิจัย เป็นประธานในที่ประชุม พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร และตัวแทนจากชุมชนบ้านหนองใหญ่ เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ณห้องประชุมรวงผึ้งชั้น 4 อาคาร 19 วันที่ 20 พฤษภาคม คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ร่วมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ ระหว่างมหาวิทยาลัย กับบริษัท SG Robotics จำกัด เพื่อเสริมสร้างองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีเกษตรสมัยใหม่ การพัฒนาโดรนเพื่อการเกษตร การจัดกิจกรรมต่างๆ ตลอดจนการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อภาคเกษตรกรรม โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ประพันธ์เยาวระรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่น คุณภัสสรจันทรกำเนิด ผู้จัดการฝ่ายบริการลูกค้าบริษัท SG Robotics จำกัด เป็นผู้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและคณาจารย์จากสาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องจักรกลการเกษตรอัตโนมัติ ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามบันทึกข้อตกลงในครั้งนี้ ณ ห้องประชุมรวงผึ้งชั้น 4 อาคาร 19 วันที่ 20 พฤษภาคม คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม นำโดยคณะผู้บริหารและคณาจารย์นักวิจัย เข้าร่วมโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการงานฐานทรัพยากรท้องถิ่น หลักสูตร 6 งานรุ่นที่ 1 ประจำปี 2568 ภายใต้แผนแม่บทโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ ประพันธ์เยาวระรองอธิการบดีประจำวิทยาเขตขอนแก่นเป็นประธานกล่าวเปิดโครงการ โดยมีคณาจารย์นักวิจัยคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม ร่วมเป็นวิทยากรในการอบรมถ่ายทอดความรู้เชิงวิชาการ และเทคนิคการปฏิบัติให้กับผู้เข้าร่วมโครงการจากหน่วยงานต่างๆ ณ ห้องประชุมมงคลประดู่ ชั้น 3 อาคาร 50 ปีเทคนิคไทยเยอรมันขอนแก่น วันที่ 21 พฤษภาคม คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม จัดการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดทำวารสารวิชาการคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม โดยมีคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากร เข้าร่วมการประชุมครั้งนี้ ณ ห้องประชุมสำนักงานคณบดีคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมชั้น 3 อาคาร 19 โดยการประชุมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากอาจารย์ดรวิจิตราโพธิสาร อาจารย์ประจำมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์เข้าร่วมประชุมและให้คำปรึกษาผ่านระบบออนไลน์ เพื่อร่วมแลกเปลี่ยนแนวทางการดำเนินงาน อาทิเช่น การจัดวางโครงสร้างวารสาร การเตรียมบทความวิจัย ตลอดจนการยื่นขอรับการรับรองคุณภาพจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง วันที่ 30 พฤษภาคม ตัวแทนนักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม เข้าร่วมโครงการอบรมแกนนำนักศึกษาจากกิจกรรมสร้างสรรค์ ประจำปีการศึกษา 2568 จัดโดยแผนกงานพัฒนานักศึกษาและเครือข่ายสัมพันธ์ งานบริการการศึกษาสำนักงานวิทยาเขตขอนแก่น เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษาเป็นผู้นำกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ผ่านกิจกรรมเวิร์กช็อป การเสวนา และการทำงานกลุ่ม พัฒนาทักษะด้านการวางแผน การสื่อสาร การทำงานเป็นทีม ตลอดจนเทคนิคการจัดกิจกรรมในรูปแบบที่ปลอดภัย ณ ห้องประชุมนราธิเบศรอาคาร 19